ER จะออกไปรับคนไข้ positive 2 ราย เป็นเพศหญิง1รายอายุ 60 ปี
เหนื่อยไหมเหรอคะส่วนใหญ่มันจะเครียดมากกว่าเพราะว่าพอมันเป็นโรคติดเชื้อเนี่ยเราค่อนข้างจะกังวลตรงที่ว่าเอ้ยเราจะติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะมันจะเกิดความเครียดมากกว่าค่ะ
Assalamualaikum Kak ya, tak nak tek ni mari ni.
สถิติที่คนไข้ติดเชื้อมาเนี่ยมันติดเชื้อกันง่ายมากอะค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้ที่เราเจอเป็นคนไข้ที่ไปทำกิจกรรมร่วมกันกินนอนด้วยกัน1คืนกลับมาก็คือเอาเชื้อกลับมาที่บ้านแล้วจะเห็นได้ว่าการติดเชื้อมันง่ายมากเพราะฉะนั้นการเซฟการใช้ชุดป้องกันเนี่ยก็คือเป็นสิ่งสำคัญมากที่เราจะต้องตระหนักในการดูแลคนไข้โควิดค่ะ ครั้งแรกที่เราตกลงกันนะคะเป็นมติของโรงพยาบาลก็คือเราจะต้องไม่ได้กลับบ้านจนโควิดจบ ซึ่งเราไม่รู้ว่าโควิดมันจะจบเดือนไหนเลยค่ะเพราะว่าตามคาดการณ์ที่เขาประมาณไว้ก็คือโควิดจะสงบภายในมกราปี64ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากคือแต่ละคนก็มีครอบครัวมีลูกมีสามีมีพ่อมีแม่ที่จะต้องดูแลการที่แบบมันยาวนานขนาดนี้ค่ะมันก็มีผลต่อจิตใจคนทำงานนะคะ แต่พอต่อมาก็คือมีการลดหย่อน ให้การปฏิบัติงานให้เจ้าหน้าที่ได้สามารถได้กลับบ้านได้บ้างอะค่ะก็คือณปัจจุบันก็คือจัดเป็นแบบนี้ก็คืออยู่1เดือนทำงานครึ่งเดือนแล้วก็อีกครึ่งเดือนก็กักตัวอีก7วันหลังสุดท้ายจะครบเดือนก็คือกลับบ้านได้วันที่2แล้วค่ะเหลืออีก5วันแล้วนะแม่จะได้กลับแล้วค่ะ เหนื่อยเหนื่อยค่ะ เหนื่อยค่ะแต่ว่าไหวอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวค่ะอีก5วันก็ได้เจอกันแล้วนะคะแม่ คือเราก็พยายามอธิบายว่าเราเป็นเองเนี่ยมันไม่ได้แย่เท่ากับว่าเราเอาเชื้อไปแพร่คนที่บ้านอันนั้นก็คือทำให้ที่บ้านแบบว่าเข้าใจว่ามันต้องแบบนี้ถ้าไม่เป็นมันก็ดีไปค่ะแต่ว่าเราต้องคิดว่าเผื่อวันนึงแล้วถ้ามันเป็นล่ะอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องทำอะค่ะ คือต้องเข้าใจว่าคนพอไม่ได้เป็นนะคะพอเขารู้สึกว่ามันไกลจากตัวเองที่จะเป็นโรคนี้มากๆเนี่ยเขาก็จะขาดความตระหนักละแต่มันจะมีบางกลุ่มที่เขาเคยมองข้ามเรื่องแบบนี้ไปค่ะวันหนึ่งที่เขาเป็นเขามานอนแอดมิทที่โรงพยาบาลนะคะเขารู้เลยว่าอ๋อสิ่งที่โรงพยาบาลได้เตือนวันนั้นนี่ไงเขาไม่ฟังเขาก็เลยเป็นแบบนี้หนึ่งคนที่มาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่คนเดียวมีลูกมีหลาน มีภรรยาที่เป็นอีก 2-3 คนอะไรเงี้ยค่ะเขาถึงได้รู้ว่า สิ่งที่เขาทำวันนั้นอ่ะมันผิดไปละมันเป็นเหมือนบทเรียนสำหรับเขาเหมือนกันค่ะ